ที่ได้ชมได้เห็นนะครับว่าแล้วก็ดูว่าตัดสินใจเอาว่ามันเป็นอย่างไรครับ
วิธีใช้
เนี่ยครับ
Apple CarPlay นะครับ
คือเป็นเหตุคือพี่ชายเนี่ยเป็นอาจารย์นะ
กดเข้าไป
ขับรถเมาอ่ะแล้วก็ไปชนคนอื่น
เปิดที่เอ่อ Easy Connect นะครับ
เขา
แล้วก็ใช้สายของโทรศัพท์ iPhone นะครับ
ตำรวจมาระงับเหตุ พี่ชายบอกผมไม่ไปหรอกส
นี่นะฮะ
สพงสพ
เสียบเข้าไป
เอาน้องสาวมาก่อน ค่ะ น้องสาวมาเนี่ยนะฮะพี่ชายขึ้นรถเลย
อ่า
ตำรวจเขาคิดว่าจะหนีไงเขาก็ต้องไปกันเอา
แล้วกดไปที่ Easy Connect
ไว้ น้องสาวไม่ยอมนะครับ บอกเฮ้ยทำแบบนี้เกินกว่าเหตุนะ
นะขึ้นทันทีอัตโนมัตินะครับ
เขาจะหนีได้ยังไงประตูเปิดแบบนี้เอาฟังเสียงสักนิดนึง
ก็เล่นได้เลย YouTube แป๊บนึงนะพี่ โอเคนะครับ
ฟังเนี่ย อ่า